สองตัวบนสองตัวล่างเลยซ้ำถือกูโตแต่แม่งวดว่างั้นแม่
ถือคู่ตัว
ห้าสองกับ สองศูนย์มันจะโป๊ะกูอันเหรอตาย
อ่า
สิถือกับว่าติ
โอ้ยหากินหัวไว้ที
ถือสามตัวเลยนะ
ถือง่ายถือได้หมดดอกกัน
มาพุทคันพ้นที่ถือกันนะ โอ้ซื้อตัวเดียวถือเลย
ว่าเล็ก ตัวเดียวนั่นแหละว่ารถเจ้าของห้างอยู่จมใจหายเลยซื้อเลข
โอ้ พอที่ถือถือเอาง่ายๆเลยนะ
ถือเลยหัวหัวควรอะไรจิตใจ
โอ้ยหนอ
มาได้หมื่นกว่าจะยีเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับลุงกวงนะครับพี่น้อง
บ ลุงกวง
เกือบสิบปีแล้ว
อืม
เนาะ
สิบคือปานนั่นล่ะ
ถึงบ่
ถึง แต่อีหลาไปนอกกับหกปีแล้วเนี่ย
บ่ ลูกสาวหน่อยเว้ย
เออสาระไปดิแม่
หกปี
หกปีแล้ว
โอ้เกือบเกือบสิบปีบ่ได้พ่อหน้ากันบ่ได้เห็นหน้ากัน โอ้ตะกี้ก็มันอยู่อยู่นี่แหล้วต้นข่อยนี่แล้วนี่
ผมคอยตะกี้เป็นโจ้ยเย็นปนามพุ่นเด้อนะ
ครับ เอาว่าหันคือว่า เลขถือทั้งบนทั้งล่างถือฮอดสามตัว
โอ้ย เลขเพิ่นให้มาแตะเกาหลี
ฮะ
เพิ่นให้มาแตะเกาหลีแต่ว่าหังซื้อบ่เป็น
เนี่ย
อืม เพิ่นให้มาเพิ่นก็บอกว่าห้าสอง ห้าสองเด้อเน้นเน้นล่างมาซั่นดิ
หาสองเน้นล่าง
อืมเน้นล่างมาซั่นดิห้าสอง ห้าสองสองห้าเน้นล่างเด้อซั่นดิ
อืม
บัด แนวให้วันที่สิบ
ครับ
บัดรอที่เลขออกจักไปเปลี่ยนกันจังไดบุบาดนี่เป็นเป็นสองศูนย์
อ่า อ่า
ขึ้นบนบัดนี้
เอา
เอาสองห้าห้าสองมาลงล่างบัด
หาสองลงล่าง
อืม
สองศูนย์เนี่ยเอาเอาบน
เอาไปเอาบนบัดนี้
โอ้
เอาไปสลับกับเพิ่นเพิ่นบอกตัวนี้
สลับตำแหน่ง
เออเอาไปสลับกันนั่นแหละ
สลับกับได้มา
จื้อพิษกันแล้วมันบอกกันหลายมือหลาย
โอ้จำผิด <laughs> จำผิดว่าอันนี้
โอ้ย
ว่าอันนี้ล่างอันนี้บนน่ะ จำสลับกันบ่นี่
อืม
ซื้อถือแต่บ่ได้เงินตัวนี่
ถึก
มันมันอยู่กับอัน มันเข้ากันกับเจ็ดเซียนน้ำ
เออ
อืม
ไม่อย่างนั้นแล้วสิเบิ่งเจ็ดเซียนน้ำ
เจ็ดเซียนแล้วอ่ะ
อืมเจ็ดเซียนแล้ว
โอ้เจ็ดเซียนแล้วแล้วเบิ่งประจำตัวนี่
เออแล้วเบิ่งประจำเลยจ้ะ
อ๋อ
บัดนี้มันเข้ากันบัดนี้ มันไปสับสนหมองนี่ละหมองไปเบิ่งกันกับเจ็ดเซียนนี่แหละบักบักห้าสองเนี่ยมาลงหลังเนี่ย
อ่า เออบักหาสองลงล่างบักสองศูนย์ขึ้นบนน่ะ
เออ
เออมันมาสับสนกัน้กับตัวนี้แหละกับเพิ่นบอกมาเนี่ย
โอ ยถือถือทั้งบนทั้งล่างแต่ว่า
ประมาณวันที่สิบ
ไปสลับกัน
อืม
เพิ่นสิบอกอีก
ฮะ
หืม
ประมาณวันที่สิบเพิ่นสิบอกมาอีกสิโทรมาบอกอีกกันพวกเลขเกาหลีเนี่ย
โอ้
เลขเพิ่นอยู่เกาหลีเนี่ย
โอ้คนคนอยู่เกาหลีเพิ่นโทรมาบอก
เออเพิ่นสิโทรมาบอก ซื้อเพิ่นก็ซื้อประจำคือกัน
ครับ ได้ได้มาเลยมันบ่
ได้ได้
เพิ่นให้มาสูงวดมันบ่
อืม
แต่เสียดายเนาะ
เสียดายยังว่าแม่นั้นใจหาย <laughs> อยากให้มันหอดมือสิได้แก้มือซะหน่อย
<laughs> อยากให้อยากให้มันฮอดมือแท้บัดนี้
งานหอดมือเที่ยวสิ
จะได้แก้มือ
หอดมือแท้สิแก้มือไม่ซะหน่อย
เออ
โอ้ยเสียดายครับว่าซั่นว่า
เพิ่นให้มาหลายตัวบ่แต่ละ
บ่แล้วเท่านั้นแหล้ว
ฮะ
ให้เท่านั้นแหล้ว
ให้เท่านั้น
ให้ห้าสองกับสองศูนย์นั่นน่ะ
เออเท่านั้นแหล้ว
แล้วบอกมาบนล่างอีกต่างหาก
เออบอกบนล่างแม่นั้นจำผิด
แต่ว่าผู้ผู้เล่นมันจำผิด เอาล่างไปขึ้นบนเอาบน
โอ้ล่างขึ้น
อืม
มาลงล่าง
บนบนกันเลยโอ้
ผู้เขาบอกมาบอกถือ
เออ
บอกที
แต่ว่าผู้
แล้วว่า
มาบอกต่อนี่บอกผิด
แล้วแล้วว่าแล้วว่าซื้อเลขกี่ป้าคือซื้อจังซั่นซั่นว่า
อืม
ป้าเพียงบ่ซื้อล่างซื้อบนซื้อล่างซื้อบนไว้โลดทั้งสองตัวนั่นน่ะว่าซั่นว่า
อ่า
แม่นั้นบัดมั่นใจคักปวดซั่นดิ
อ่า
อืม
เน้น
ล่างเป็นล่างบนเป็นบนเลย
เออล่างเป็นล่างบนเป็นบนเลยโทนเลยแต่นี้
โอ้
โอ้ยถ้าเฮามา
โอ้คันแม่นมางวดก่อนแม่นพอดีคักว่าเอา
งวดกวนเนาะ
เพศแน่เนาะ
อืมพี่เลยว่ะ
ห้าสอง
เฮาก็แนมเลียอยู่เห็นกันไล่งัวเที่ยก็เห็นตอนสวนไล่งัวก็ทั้งเที่ยก็เฮาก็มาฮอดก่อน
กับสองศูนย์ อ่า
เฮาสิปล่อยออกจากบ้านสองโมงกว่า ไปกินมาเล่นมาน้ำทางมาเรื่อยๆนะ แม่งัวน่ะเอาแต่มันสิย่าง <laughs> ย่างจ้า
เอาบ่เป็นหยังดอกงวดหน้ายังมี
วันหน้าแก่ไหมทีนี้เพิ่นว่า
งวดงวดหนางวดนี้แล้วนี่
แม่
เอองวดนี้ละงวดที่มานี่ล่ะ
เอองวดสิมานี่แล้ว
เออ
เพิ่นแม่อย่างนั้นยังว่าเพิ่นโทรมาแท้วันที่สิบหก
เพิ่นสิโทรมาบอกอยู่ว่าติ
เออ
เออ
อ๋อเราโทรมาเล่นยามมื้อแลงคุมื้อ
อ๋อ
เราอยู่นำกันกับลูกสาว
อืม
แต่ว่าคันคันได้ ได้เลขเนี่ยเพิ่นจังสิบอก
เออเพิ่นสิบอกโลดดอก
แต่ว่าประมาณวันที่สิบขึ้นนี่มาได้แม่นบ่
ประมาณวันที่สิบขึ้นเออเพิ่นแล้วโทรมาโลดแล้วบอกมาโลด
อ๋อวันที่สิบนี่ประมาณวันที่สิบนี่ขึ้นนี่ได้แท้
โอเค
ประมาณวันที่สิบ
เอาเลข เขาที่อื่นว่าเลขยังไงเลขลับเกาหลีบ่
เลข เลขเกาหลี
เลขเกาหลี
เกาหลีมัน
เลขเกาหลีบ่ได้รับแล้วล่ะ
อ่าบ่ได้รับละเดี๋ยวเพราะว่าเพิ่นให้อยู่เนาะ
อืม เออ
จังใดก็สิ มาตัวอีกรอบหนึงเฮา
มาลองมาลองมาลองเบิ่ง
มามาลองเบิ่ง
มาลองเบิ่งเนาะ
เออ
เพื่อได้
มา
เพื่อได้น้ำเพิ่น
บ้าเอามาหวดว่าหันเสียดายคักนี่แหล้ว
ก็โอ้ก็ตรงคักโพด
เฮาก็ว่ามันย้ายสิซื้อเป็นก็ดอกว่าเคยซื้อเนาะ
คนมัก เล่นปานนั้นเนาะคือซื้อบ่ถูกแต่ว่า ยามนั้นน่ะซื้อเลขบ่ค่อยกลับเด้
อืมแม่นเราบ่ค่อยกลับ
เออซื้อเลขก็บ่กลับพร้อมซื้อเลขตรงๆเลย
ทุ่มตมโตเลย
อืม
งวดก่อนเราได้สองร้อย
นั่น
เออตัวเดียวเลยก็ซื้อตัวเดียว
เออ
<laughs> แล้วมักซื้อจังซั่น
แล้วก็แล้วก็
คาดคาดสิถูกเนาะ
อืม
แล้วก็ถือเลขดีพร้อม
มี มีดวง เสียดายบ่เห็นเรามื้อนี้เราบ่ได้ออกมานำบ่
โอ้เราบ่มาดอกบ่ให้มาว่าขาขาย่างยากแล้วก็ น้ำมือแลงมาก็มาอยู่คราวหนึงก็ไปหลานพามาเบิ่งก็ไป เป็นผู้อยู่บ้านเบิ่งหลาน หลานก็แม่นหลานมึนๆสำดิบักนึงอะ
<laughs> ธรรมดาเด็กหน่อย
บักบักของนี่ได้เมียเด้
อืม
ของอันอีดาเนี่ย ไปขอให้บันน้องอ้อนี่แหละเนี่ยเอา
ครับ อืม
สองแสน
เอา
ไปวางเขาสี่หมื่น
อืม
เอาเมียมาอยู่น้ำพิริบาท
<laughs>
โอ้ยแบบนี้ มัน เมื่อวานนี่ต่อตอดผูผัว
<laughs>
ไปแบกหญ้าตัดหญ้าไปกวดหญ้าบ่ได้เก็บไปเบิดซะนะมันมันมันแพ้ไหม
ครับ
บวมไปน้ำโตน้ำขาน้ำหยังบวมเมื่อตอดหลังพี่นี่
อืม
เนาะเป็นผู้ไปแบกหญ้าให้ปู่บัดนี้
พี่น้อง พิมพ์รอกดติดตามไว้
อืม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทานตัว
อ่า จะมาตามให้ลุงควง
วันที่สิบขึ้นละ
วันที่หลังจากวันที่สิบเนาะ
เออหลังจากวันที่สิบ
ครับหลังจากวันที่สิบ
แน่นอนเลยนั่นเพิ่น
แน่นอนเลยเด้
ครับ
ก็เป็นนั่น ก็เป็นจังหวัดว่าหันผู้ซื้อเป็นนี่หัวถือคักเลย
แต่ว่า
ถือคักเลยเด้
แต่ว่ามือนี้มาแล้วนี่ ลุงกวงนี่อยู่ทงอยู่ทานี่นอนอยู่เนี่ยฝันแน่บ่มี
จังสิเอาน้ำเพิ่น
มามัก งวดนี้มัน บ่ทันได้ฝัน
บ้านฝันหมด
เอาเลข
มักหกมักเจ็ดมักแปดมักเก้าให้นะเปียง
เลขมัก พอพอให้พี่น้องเบิ่ง
มักตัวใดพอได้ฝัน
แปด
มัก
อืมมักหลักแปด
มักหลักแปด
อืม หลักหลักแปดก็จะเอาหลักตัวเดียว
มักหลักแปดดิ
มักหลักแปด
เอ๊ะแปดมีคนให้แปดบ่ฮะ มีคนให้แปดอยู่ดีเนาะ
แปดมีอยู่เข้าไปหลายหม่องเนาะแต่มีแปดอยู่หลักแปด
อืม
แปดยังระบาดนี่
รอเบิ่งแล้ว
เราเบิ่งวันที่สิบนี่ก็รู้แล้วนะวันที่สิบนี่ก็ได้มาอีกแล้ว
ถ้าเป็นแปดก็จะเป็นแปดยัง
เอาหอดมือกันแม่เว้ยจะฝากใจห้อนเลยไหม ใจห้อนอะไรมันลืมคือมือเมนั้นแหละ
<laughs>
รอ
ซื้อ
รอเบิ่งว่าอันอันนี้คนคนละอันเด้ของลุงกวงกับของลุงกวงกับอัน
เลขเกาหลี
มาจากเกาหลี
เกาหลีนี่คนละอันเด้
คนละอย่างคนละ
คนละอันคนละอันแต่ว่า เอามาร่วมกัน
รวมกันมาก่อน
อืม
เอาทั้งสั้น ของลุงกวงนี่เอาแปดมาไว้เป็นหลักซะ
เนี่ยแปดแปดเป็น
อ่า
แต่ว่าครั้งของเกาหลีนี่เพิ่นได้มาแค่สองตัวเพิ่น
หลัก อืมเป็นให้สองตัวก็คักเลยเนี่ย
เพิ่นให้เคยให้สามตัวบ่
บ่
เพิ่นให้มาแค่สองตัว
ให้แต่สองตัว
สองตัวบนสองตัวล่าง
สองตัวบนสองตัวล่างเลยซ้ำถือคู่ตัวแต่แมงหวดว่างั้นแม่
ถือคู่ตัว
ห้าสองกับ สองศูนย์มันจะโป๊ะคู่อันเลย
โป้เล่นบ่
เจ้าของไปจำผิดว่า <laughs> เอาสองศูนย์ขึ้นบนลงหาสองมาลงล่าง
เออ
โอ้ย
เอาสั้นเอาแปดเป็นหลักเลย
เอาของของลุงกวงนี่เอาแปดไปก่อนจังซั่นเอาเพราะว่าเราเราบอกว่าให้ใกล้ๆมือก็อาจจะได้พร้อมๆกันกับ
ล้อ เอาแปดไปก่อน
ของเกาหลีเนาะ
อืมอืม
แม่น
ค่อยมาอีกเทื่อนึงแต่ว่าให้แปดไว้ก่อน
แปดไปก่อน
ให้แปดไว้ก่อนงวดนี้ให้แปด
อ่าของของของลุงกวงนี่ให้แปดไว้ก่อน
หลังวันที่สิบนี่มาตามให้เด้อพี่น้องเด้อ มาหันเสียดายครับ
โอ
สองศูนย์ถึงห้าสอ้ง
เสียดายครับ
มาตรงๆเลยเนาะ
ลืมลืมแหมลืมว่าเลขเอาขึ้นบนตัวหนึ่งเอาลงล่างตัวหนึ่งเอาเอาเอาผิดสลับกันซะแล้ว
อืม อืม โอ้เสียดายครับเนาะ
มาสลับผิดซั่นตัวบัดนี้
คนให้มาน่ะเพิ่นให้ถือ
ให้ถือโป๊ะเลย
ถือโป้เลย
โป๊ะเลย
อืมเพิ่นก็บอกว่า
ทั้งบนทั้งล่าง
มาเราโทรไปกันเนาะก็ว่ามือ ไอ้สองหาในล่างเด้อซั่นนี่ สองศูนย์อยู่บนบนสองอัน สองศูนย์อยู่ล่างเด้อสองหาอยู่บนเด้อซั่นนี่
ครับ
มันเด้อนี่เด้อมันตัวใดแท้แต่มันจับผิดจนตัวบัดเนี่ย
<laughs>
<laughs>
หลายมือผู้เฒ่าเนาะล่ะ
บัดบัดไปซื้อแล้วเอาบนลงล่าง
ไอ้ เออ
เอาล่างขึ้นบน
เอาสองศูนย์ไปใส่บนพุ่นเอาหาสองมาลงล่างเลย
อืม
อ่าพี่น้อง
ถือยุบบ่ได้เงิน
ถือว่าได้เงินแหละตัวละสองร้อยซ้ำมันน่ะแหม
เออ
<laughs> เอานะครับผม
พิมพ์รอพิมพ์รอเด้อพี่น้อง
พิมพ์รอนะครับ
กะ
หลังวันที่สิบที่มาตามให้
แมนอันนี้เอาของลุงกวงนี่เอาแปดไปก่อน
แปดไปก่อนให้ให้แปดเลยเป็นหลักเลยมัน
นะครับแปดไปก่อน ผู้ใดมีตัวดีกับไปจับใส่ก้อนก็ได้เนาะ อ่าในคลิปนี้
<coughs> โอ้ยมันยังอีกหลายมือก็ก็ก็
อืม
ครับ
ก็เฮ็ดหาจังหวานละ
ครับ
ครับ
เออเขาเขาเขาเฮ็ดหาเห็นไหมอย่างนั้นเราเฮ็ดเบิ่งคือกันเราเฮ็ดเราเฮ็ดเบิ่งแล้วเราไปเฮ็ดไปใส่เราไปเบิ่งใส่เก่าเจ็ดเซียนแล้วดิ
อืม
อืม
อ่ะ
พอนี้พอนี้หมายแล้วสิไปประจำตัวไปไผสงก็เรียกออกเขาสิไปซื้อลอตเตอรี่ อิหยังใบละแปดสิบบาทตัวนี้ว่ามั่ง ซื้อลอตเตอรี่แล้วก็ซื้อเจ็ดเซียนมาฝากกันทีนี้พวกเล่นน้ำกันเนาะล่ะ
<laughs>
อ่ะก็ได้ซ้ำนี้ไปก่อนเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ
เอาแปดไปก่อนของลุงกวงเอาไปเป็นหลัก
เออ
อ่าเอาเป็นหลักไปก่อน
แปดเป็นหลักเลย
วันนี้ของเราว่าจะมีแปดเนาะแต่รอนะครับพี่น้องพิมพ์รอไว้เลยนะครับ จะได้มาตามให้อีกแค่แน่นอน ทั้งเลขเกาหลีทั้งของลุงกวง นะครับจะมาตามให้
วันที่สิบนี่จะมาตามรถ
หลังวันที่สิบเนาะลุงเนาะ
เออวันที่หลังวันที่สิบ
อืมครับผม
บ่หลายมือดอก
โอเค ครับผม อ่ะ ขอบคุณลุงกวงอะไรครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ